ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะวันพุธที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง ครับมาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกทางช่องตะวันพาโชค Channel เนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามอ้วนนั้นสรุปเลขลาวพัฒนาพี่น้อง ครับงวดนี้มีอยู่ สิบสี่อาจารย์ดังนะพี่น้องเด้อ ครับพ่อแต้มจะมาสรุปหาเลขเด่น เลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะพี่น้อง ครับสิบสี่อาจารย์ดังเด้อพี่น้องเด้อ เอาเบิ่งอ่านมึงไปก่อนสรุปเลขลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อวันพุธที่สามสิบเอ็ดกคสองหกเจ็ดนะพี่น้องเนาะสิบสี่อาจารย์ดังเด่นรองเดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันพี่น้อง เบาแหลมเป็นผู้ลงคะแนน ครับพ่อเตรียมจะเริ่มเลยนะพี่น้อง ครับหนุ่มสวนยางนะพี่น้องเด้อ ครับหนุ่มสวนยางบนล่างวิ่งรูดห้ากับเจ็ดเน้นที่ห้าเอาห้ากับเจ็ด ลงคะแนนก่อนพี่น้อง ครับ เอาส่วนจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ ครับหนุ่มสวนยางเพิ่นเน้นให้ที่แปดห้าศูนย์ห้าได้อพี่น้อง ครับตัวที่บนเน้นเฮามักเฮากะเอาที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับประเตรียมกับขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูฤาษีพี่น้อง งวดนี้เป็นงวดที่สี่นะพี่น้องเด้อเลขลาวพัฒนาปูฤาษี นะครับ เข้ามาแล้วสามงวดงวดนี้เป็นงวดที่สี่ เอาวิ่งลูดเก้าตัวเดียวบนล่างนะพี่น้องเด้อวิ่งลูดบนล่างเก้าตัวเดียว ครับบันส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ เก้าศูนย์ห้าแปดเก้าแปดพี่น้องเน้นสามหาง นะครับส่วนเลขสี่ตัวกระเบิงเอาพี่น้อง ก็มีศูนย์แปดห้าศูนย์นำ ตัวกันตัวรองไว้นำนะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข่าคอยแตกอีกเด้อปูเองงวดนี้ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้มาทำบุญนำ ปูนำเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับเตรียมข้อกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู ฤาษีเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อใจดีได้อพี่น้องเด้อ ครับพ่อใจดี บนล่างวิ่งลูดเก้าตัวเดียวพี่น้องเก้าตัวเดียว ครับโอ้เก่ามาแห้งบ่ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเนื้อเลขสามตัวแปดเก้าสาม ครับก็มีแปดหนึ่งแปดสองเก้าสามเก้าหกเน้นเก้าสามนะพี่น้องเด้อ ครับพอใจดีนี่เลขวิ่งไม่เคยหลุดนะครับสามงวดนี่นะพอเตรียมที่เอามาลง เอางวดนี้ก็คอยปังๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพอเตรียมก็เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่โอพ่อใจดีเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนคนริมทางพี่น้อง เซียนคนริมทางบนล่างวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งเอาศูนย์กับหนึ่ง ลงคะแนนก่อนพี่น้อง ครับเอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อเน้นเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ครับกันเจ็ดสองแปดสองเก้าสองพี่น้อง ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวังพี่น้อง ครับปู่สมหวังบนล่างวิ่งลูด เก้ากับสี่เน้นที่เก้าโอ้เก้ากับสี่ เก้ากับสี่ ครับ บัดนี้ส่วนจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ ครับปูเน้นที่เก้าสี่ตัวเดียวนะพี่น้อง ครับตัวที่บนเน้นเข้ามาเข้ากับพิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเขาคอให้แตกปังๆอีกงวดนี้พี่น้องก็จะได้โซกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ แคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมกับข้อกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูสมหวังเนาะครับเนาะ ครับเลขชุดวินนะพี่น้องเด้อชุดวินงวดที่ผ่านมาเขานะครับชุดวินแต่ว่าปูจับคู่บ่เขามีศูนย์สี่สี่ศูนย์อยู่ในชุดวิน นะครับ เอาไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูศูนย์เจ็ดพี่น้อง ครับปูศูนย์เจ็ดบนล่างวิ่งลูดสองกับสามเน้นที่สอง สองกับสาม สองกับสาม ครับอ่าบานนี้ส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับปูเน้นที่ติดสองนะครับเนาะมีหนึ่งสองกับศูนย์สองพี่น้อง แต่ว่าตัวที่บนเน้นเข้ามาเข้ากับพิจารณามึงเอาเนาะพี่น้องเนาะบางที่กับบ่เข้าตัวเน้นนะครับ หาแคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมกับข้อกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชพี่น้อง ปูโคราชงวดที่ผ่านมาศูนย์สี่เข้าศูนย์สี่ได้พี่น้องเด้อเลขออกสี่ศูนย์เข้าตัวกลับ หาบนล่างวิ่งลูดหกกับเจ็ดเน้นที่หก หกกับเจ็ด ครับ เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับเน้นติดหกเนาะพี่น้องเนาะหกเจ็ดหกหนึ่งหกสี่ ครับตัวที่บนเน้นเฮามาเข้ากับเอาเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่ง ที่สำคัญอย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมาเข้าตัวกลับนะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูโคราชนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล่พี่น้อง พ่อแหล่นอนนาได้ครับเด้อบนล่างวิ่งรูดสี่กับห้าเน้นที่ห้า สี่กับห้า ครับ หาส่วนจับคู่พี่น้อง ครับพ่อแหล่เน้นให้ห้าเก้าห้าแปดหนึ่งห้าได้พี่น้องเด้อ ครับงวดที่ผ่านมาตัวเน้นบ่เข่านะพี่น้องเข่าตัวที่บ่เน้น เอาฉะนั้นแล้วเก้าสี่สี่เก้ากลับกันไว้นะพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับเด้อ คอยเข่าคอยให้แตกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์ชมพู่พี่น้อง อาจารย์ชมพู่งวดที่ผ่านมาสี่ศูนย์เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อ เอาบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปด ครับลงคะแนนไว้นำพี่น้องมันจะลืม เอาส่วนจับคู่นะพี่น้องเด้อ ครับ อาจารย์พเนียนให้ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด แปด ห้า เก้า ห้า เจ็ด ห้านะครับ ขอให้แตกขอให้ปังๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มกับขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์ชมพู่เนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้อง เซียนชัยวานงวดที่ผ่านมากับเจ็ดห้าเข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อ เอางวดนี้บนล่างวิ่งรูดสามกับสี่ สามกับสี่ ครับ หาส่วนจับคู่พี่น้อง เน้นสี่เจ็ดสี่แปด สามเจ็ดสามแปดได้พี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาตัวเน้นบ่เข้านะพี่น้องเข้าตัวที่บ่เน้น ครับฉะนั้นแล้วอย่าลืมได้พี่น้องเด้อตัวที่บ่เน้น ครับเอามาเข้ากับพิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ คอยเข้าคอยให้แตกปังๆอีก เข้าตรงๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้องปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมากะ เข่าอยู่ได้พี่น้องเด้อสังเกตเบิ่งสุดวินนะครับ สอง สาม สี่ แปด เก้า ศูนย์ หาบนล่างวิ่งโลดสามกับสี่ สามกับสี่ ครับ หาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อตัวเน้นแปดสาม แปดศูนย์ สี่แปด สี่เก้า สามสี่พี่น้อง ครับคอยเข่าคอยแตกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง เซียนหนองคายบนล่างวิ่งลูดเก้ากับศูนย์เน้นที่เก้าพี่น้องเก้ากับศูนย์เน้นที่เก้าโอ้ เอาสูสีดูดีได้งวดดิพี่น้อง ครับบานิส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับเน้นศูนย์ สาม เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้าพี่น้องงวดที่ผ่านมากับสี่ศูนย์เข้าตรงๆได้พี่น้องเด้อเซียนหนองคายนี่ ครับงวดนี้ก็ขอให้เขาขอให้แตกอีกพี่น้องก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับพ่อเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนป่าตานหรือว่าเบาแหลมผ้ารวยได้อพี่น้องเด้อ <laughs> ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอา เบาแหลมพารวยบนล่างวิ่งลูดสองตัวเดียวพี่น้องเอาสองตัวเดียวลงคะแนนก่อนพี่น้อง ครับ ฟันเน้นๆเด้อพี่น้องเด้อสองห้า ครับตัวกันตัวร่องก็สองหกสองสี่หนึ่งสี่ครับเลขสามตัวกันหนึ่งสี่สองหนึ่งสองห้า สี่สองห้าแสดงว่าเน้นสองห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้เขาขอให้แตกปังๆเนาะพี่น้องเนาะ เลขสามตัว เอาแคปหน้าจอครับผม ครับบ่าวแหลมอยู่น้ำกันพี่น้องบ่เป็นหยังบ่ขอบคุณละเนาะ <laughs> อ่ะไปต่อครับผม สุดท้ายท้ายสุดเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือของพ่อแต้มนะครับ ของพ่อแต้มนี่เลขวิ่งบ่บ่หลุดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าจับคู่นี่หลุดมาตลอด ครับฉะนั้นแล้วมือนี้บนล่างวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งพ่อแต้มเน้นที่ศูนย์นะพี่น้อง ศูนย์กับหนึ่ง อ่ะส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อพ่อแต้มเน้นที่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด เอามักชอบไปได้กับพิจารณาเมื่อเอาเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม บานนี้ก็สุดท้ายแล้วพี่น้องพ่อแต้มพามานับคะแนนนำกัน ครับทั้งเบิดสิบสี่อาจารย์ดังพี่น้อง เอาบานนี้ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เชียร์พื้นที่ก่อน ครับพี่น้อง ศูนย์มีสามคะแนนนะพี่น้องเด้อ สองหนึ่งมีสองคะแนน สองมีสองคะแนน สามมีสามคะแนน สี่มีสี่คะแนน ห้ามีสองคะแนนหกมีหนึ่งคะแนนเจ็ดมีสามคะแนน แปดมีหนึ่งคะแนนเก้ามีสี่คะแนน เอาได้แล้วพี่น้อง ได้สองตัวเน้นๆพี่น้อง คะแนนทอกัน เก้า กับสี่นะว่าแหลม
ครับผม
อันนี้คะแนนทอกันพี่น้องวันนี้ตัวร่อง ศูนย์
ครับ
ศูนย์สามเจ็ดเนาะ
สามเจ็ดครับผม
ศูนย์ สาม เจ็ด อันนี้สามคะแนนทอกันพี่น้องศูนย์สามเจ็ดนี่สามคะแนน นะครับ เอาขอให้มาเด้อพี่น้องเด้อ คือจะออกเก้าสี่บ่แหลม
บ่แน่นะครับอิหยังก็เกิดขึ้นได้
อืม
ครับ พี่น้องก็ระมัดระวังกัน เก้าศูนย์งวดที่ผ่านมาก็เด่นพอสมควร
เอาอันนี้ก็
งวดนี้ก็มีอีก
เออเอาเอาจับจับใส่กันนะพี่น้องเด้อ
ลองวิ่งใส่กันเบิ่ง
วิ่นใส่กันเบิ่งนะครับ
ครับมันชนเลข ปูฤาษีเด้พี่น้องครับเก้าศูนย์ครับผมจริงๆแรกๆเลยเป็นเด่นเก้าศูนย์แหละพี่น้องให้เด่นเก้าศูนย์เลยครับ
เออ แมน อืม แมน เก้าศูนย์เก้าสามเก้าเจ็ดเก้าสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาผิดพลาดประการในพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อครับฉะนั้นแล้วสายวิ่งสายหลุดไม่ควรพลาดเนาะครับเนาะคอยเขาคอยให้แตก อีกพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุกๆมันๆกัน นะครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางช่องนี้ได้พี่น้องเด้อไม่ว่าช่องตะวันนำโชค Channel หรือว่าช่องพอแต้มผ้ารวย Channel เนาะพี่น้องเนาะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ครับกดไลค์กดแชร์พอแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ครับ ครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ ครับได้แล้วผลคะแนน เด่นเก้ากับสี่พี่น้องคะแนนซ้ำกัน นะครับตัวร่องศูนย์ สาม เจ็ดพี่น้องล่องจับใส่กันล่องเบิงพี่น้องเก้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าเจ็ด นะครับ บอลายหางพี่น้องขอให้สกๆมันๆแห้งๆรวยๆกัน ครับหรือว่าผิดพลาดประการใดทางช่องตะวันพาโชค Channel ขอกราบขออภัยพี่น้องทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พอแต้มกันมีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พอกันเมื่อแรงสองทุ่มครึ่งหลังหวยลาวพัฒนาออกนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม